ทุกคน ฟังทางนี้ บริษัทนี้รังแกพนักงาน
พี่ส้มมาได้ไงเนี่ย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้อง <laughs> หัวหน้าใจร้ายใจดำไร้ความยุติธรรม ไล่น้องสาวของผมออกจากงานทำไมฮะ
พอเถอะพี่ส้ม
ที่ฉันไล่ชมออก เพราะบริษัทมีกฎระเบียบห้ามพนักงานฝึกงานดื่มกาแฟและใช้ของในห้องกาแฟ แต่ชมเขาทำผิดกฎระเบียบของบริษัท
เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
เด็กฝึกงานก็เป็นพนักงานของบริษัทเหมือนกับพวกเรา แต่ทำไมคุณโบถึงห้ามไม่ให้เขาใช้ล่ะครับ
ใช่ครับ ทำไมคุณโบต้องไล่น้องชมออกเพราะเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ ฟังดูแล้วไม่มีเหตุผลเลยนะครับ
นั่นน่ะสิครับ เวลางานน่ะคุณชมเขาทำงานได้ดีมากเลยนะครับ
หยุดพูดเลยนะ พวกเธอไม่มีสิทธิ์พูด ถ้ายังพูดเข้าข้างชมแล้วก็ ฉันจะไล่ออกไปพร้อมๆกับชมเลย
พี่ส้มพอเถอะ
นี่คุณมาทำแบบนี้กับน้องสาวของผมไม่ได้นะ
นี่มันบริษัทของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
พี่ส้ม คุณโบคะ งานนี้สำคัญกับชมมาก คุณโบอย่าไล่ชมออกได้ไหมคะ
ไม่ได้
แต่ชมพยายามตั้งใจและทุ่มเทกับงานมาก ชมไม่ได้ตั้งใจจะทำผิดกฎระเบียบของบริษัทเลยนะคะ
เรื่องนี้ฉันรู้
จัดการงานพวกนี้ให้พี่ด้วยนะ
ทำไมฉันต้องทำให้พี่ด้วย
คืนนี้ พี่มีนัดไปดูหนังกับสาวๆไม่มีเวลาทำโอที น้องเป็นเด็กใหม่ ทำงานเยอะหน่อย คงไม่เป็นไรหรอก อีกอย่าง น้องเป็นเด็กบ้านนอก ต้นทุนต่ำต้องขยันทำงานเยอะๆจะได้ทำงานเก่งๆ
ชม ตอนนี้พี่พาแม่มาหาหมอแล้วนะ ช่วยโอนเงินค่ายาของแม่มาให้พี่ด้วย
ค่ะพี่
แล้วก็ ค่าเทอมของน้องชายด้วยนะ
ได้ค่ะพี่ส่ง เดี๋ยวชมโอนให้ห้าพันนะ ชมเหลือเงินแค่นี้แล้วค่ะ
เงินแค่นี้จะไปพอหรอวะ
เออ ทำไมชีวิตฉันลำบากแบบนี้นะ แม่ก็ป่วย ไหนจะหาเงินส่งเสียน้องชายอีก
ชม ชีวิตคนเราไม่มีใครสุขสบายโดยไม่ผ่านความทุกข์ยากมาก่อนหรอกนะ ชมรู้อะไรไหม การที่เรายังมีพ่อแม่ให้ดูแล มีคนในครอบครัวอยู่เคียงข้าง มันโชคดีมากแค่ไหน ที่เรายังมีโอกาสได้ดูแลคนในครอบครัว ไม่มีอะไรยากลำบากเกินกว่าความพยายามของตัวเราเองหรอกนะ ขอเพียงใจเราสู้ เราจะผ่านทุกช่วงเวลาแย่ๆของชีวิตไปได้เอง
ขอบคุณค่ะคุณโบ
ชม พี่ว่าชมไม่ต้องเรียนต่อแล้ว คืนชมเรียนต่อ น้องชายของเราไม่ได้เรียนต่อแน่ๆเลย พี่ว่า ชมเสียสละให้น้องเรียนต่อเหอะ แล้วก็ ออกมาทำงานช่วยพี่หาเงิน ลำพังพี่ทำงานหาเงินเข้าบ้านคนเดียวพี่ไม่ไหวแล้ว น่าจะแม่ที่ป่วยต้องไปหาหมอทุกเดือน ค่ายาก็แพงชิบหาย
ค่ะพี่ หมายความว่าไงคะ
ชมไปเขียนใบสมัครแล้วเตรียมเอกสารเอามาให้พี่พรุ่งนี้นะ พี่จะพาชมไปยื่นใบสมัครเรียนที่มหาลัย
หมายความว่าไงนะคะคุณโบ
พี่จะส่งเสียให้ชมเรียนต่อมหาลัยไงล่ะ
เออ ทำไมคุณโบต้องส่งเสียชมด้วยล่ะคะ
เป็นผู้หญิงอ่ะจะเรียนสูงๆไปทำไม ทำงานหาเงินเข้าบ้าน ไม่ก็หาผัวรวยๆสักคนจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้แม่อีก
คงเป็นเพราะว่าพี่เคยพลาดโอกาสเหมือนชมในตอนนี้ พี่ก็เลยอยากเป็นสะพานเพื่อสร้างอนาคตของชม จำไว้นะชม เราต้องรักตัวเอง ทำเพื่อตัวเอง ปล่อยให้ชีวิตเป็นในแบบที่เราอยากจะเป็น เราถึงจะเจอคนที่รักเราจริงๆไงล่ะ และที่พี่ไล่เธอออก เพราะพี่อยากจะให้ชมไปเรียนต่อไงล่ะ
ขอบคุณคุณโบมากเลยนะคะ